สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของเจ้าแม่โต้คารมมัธยมศึกษาสำหรับเรื่องราวของอาจารย์กรรณิกาธรรมเกศรสำหรับประวัติของอาจารย์กรรณิกาธรรมเกศรนั้นก็เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับและก็มีชื่อเล่นว่าแอ เกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม ปี 2490 ปัจจุบันอาจารย์อายุได้ 77 ปี เกิดที่กรุงเทพ เรียนจบปริญญาตรีคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ หลังจากนี้ก็ไม่มีข้อมูลว่าอาจารย์ไปเรียนต่อเพิ่มเติมหรือไม่อาจารย์กรรณิกาเริ่มหัดเรียนรำไทยตั้งแต่อายุ 10 ขวบเรียนกับครูสัมพันธ์พันมณีต่อมาอายุได้ 12 ปีก็ได้รำออกทีวีจากนั้นในปี 2512 ก็ได้เริ่มงานเป็นผู้ประกาศสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง 4 บางขุนพรหม ตอนนั้นอาจารย์ก็ยังเป็นนักศึกษาอยู่นะครับต่อมาในปี 2513 ก็ได้มาเป็นพิธีกรในรายการโทรทัศน์และผู้ประกาศข่าวไทยทีวีสีช่อง 3 ซึ่งอาจารย์ก็อยู่ที่ช่อง 3 มานานหลายปี อาจารย์แอ้เริ่มมีผลงานทางด้านการแสดงละครเมื่อปี 2511 ก็คือละครเรื่องแม่หญิงหลังจากนั้นก็ได้มีงานละครออกมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปี 2524 กับละครเรื่องล่าสุดที่แสดงก็คือเรื่องจิตไม่ว่าง รวมๆแล้วอาจารย์กรรณิกามีผลงานละครมากกว่า 10 เรื่องนะครับส่วนมากก็จะเป็นละครทางช่อง 3 ช่อง 9 ต่อมาก็ได้ร่วมงานกับดร.สมเกียรติอ่อนวิมลที่บริษัท Pacific Intercom Communication จำกัด และก็เป็นผู้ประกาศข่าวทางช่อง 9 อสมทนะครับอาจารย์กรรณิกามีเอกลักษณ์ในการอ่านข่าวก็คือเมื่อกล่าวจบรายงานข่าวอาจารย์ก็จะแสดงภาษามือสำหรับผู้ที่พิการทางหูซึ่งก็ทำให้อาจารย์ได้รับรางวัลเพื่อคนพิการจากสมาคมโสตศนาสิกแพทย์แห่งประเทศไทยเมื่อปี 2532 นอกจากนี้อาจารย์กรรณิกานั้นก็ยังได้เปิดบริษัทพาสอนโปรดักชั่นจำกัดและบริษัทฟีนิกซ์อินเตอร์เนชั่นแนล เอ็กซ์ไวไทซิ่งจำกัดซึ่งอาจารย์กรรณิกาก็ได้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรอีกหลายรายการไม่ว่าจะเป็นรายการทีวีวาทีทางช่อง 5 หรือโต้คารมมัธยมศึกษาเป็นต้นเรียกได้ว่ายุคนั้นก็เป็นยุคทองของอาจารย์กรรณิกาเลยก็ว่าได้นะครับแต่เมื่อปี 2540 ประเทศไทยประสบกับวิกฤตต้มยำกุ้งทั้งภาคธุรกิจและบริษัทหลายแห่งล้มละเนระนาดอย่างไม่ทันตั้งตัวหนึ่งในนั้นก็จะมีบริษัทของอาจารย์กรรณิกาก็โดนไปด้วยจนต้องหยุดกิจการและก็มีหนี้สินท่วมตัวมากกว่า 40 ล้านบาททำให้ขาดสภาพคล่องในการชำระหนี้จึงทำให้อาจารย์กรรณิกาโดนหมายศาลที่ส่งถึงบ้านไม่เว้นแต่ละวันในตอนนั้นอาจารย์กรรณิกาก็เลยตัดสินใจขายทรัพย์สมบัติของตัวเองเพื่อเอาไปใช้หนี้แต่ก็ยังไม่เพียงพอใช้หนี้อยู่ดี ต่อมาอาจารย์กรรณิกาก็ได้ถูกลูกศิษย์ที่ไว้ใจหักหลังโดยแอบอ้างชื่อของบริษัทของอาจารย์ไปรับงานเองโดยที่อาจารย์แอ้ไม่รู้เรื่องอาจารย์แอ้จึงได้ตัดสินใจหันหลังให้กับวงการจากนั้นอาจารย์ก็ได้ลงเล่นการเมืองแต่ก็ผิดหวังตลอดต่อมาอาจารย์กรรณิกาก็ได้แยกทางกับคนรักที่อยู่กินกันมานานหลายสิบปีหนำซ้ำยังต้องต่อสู้กับปัญหาของสุขภาพจากโรคเนื้องอกที่กระดูกสันหลังจนต้องเข้ารับการรักษาตัวนานนับปีถึงแม้ว่าทุกวันนี้อาการจะดีขึ้นแต่ก็ต้องได้รับการดูแลตามขั้นตอนของแพทย์อย่างใกล้ชิดมรสุมชีวิตทั้งหมดที่ประดังประเดเข้ามาหาอาจารย์แอ้พร้อมๆกันถึงขั้นที่อาจารย์กรรณิกาเกือบที่จะจบชีวิตของตัวเองลงแต่อาจารย์กรรณิกาก็สามารถผ่านปัญหาต่างๆมาได้เพราะธรรมะปัจจุบันอาจารย์แอ้หรืออาจารย์กรรณิกาในวัย 77 ปีก็ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขโดยมีแสงสว่างจากธรรมะเป็นผู้นำทางพอมีเวลาว่างก็จะไปทำบุญปฏิบัติธรรมกับเพื่อนๆแล้วก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกๆหลานๆอาจารย์กรรณิกาได้รับรางวัลและเกียรติคุณที่ได้รับก็คือโล่รางวัลคนดีศรีสังคมจากมูลนิธิศาสตราจารย์ประภาสอวยชัยเพื่อการสังคมสงเคราะห์และการพัฒนาสังคมโล่เกียรติคุณจากมูลนิธิหม่อมงามจิตบุรฉัตรในฐานะที่เป็นผู้ปฏิบัติงานดีเด่นเพื่อคนพิการด้วยความเข้มแข็งและเสียสละเกียรติบัตรและโล่ชูเกียรติในฐานะที่เป็นผู้ทรงคุณวุฒิที่ทำประโยชน์ด้านวิชาภาษาไทยจากกรมสามัญศึกษากระทรวงศึกษาธิการเป็นต้นนี่คือเรื่องราวโดยย่อของอาจารย์กรรณิกาธรรมเกษรนะครับ